วันนี้ไม่ต้องชงกาแฟเองแล้วนะคะ มีคนกลับมาชงให้แล้วเย่ <laughs> ดีใจไหม โอ้ เป็นกาแฟแล้วพระเจ้า <laughs> อีอ้วน วันนี้เป็นวันนัดฉีดวัคซีนเข็มสองนะคะ เรากำลังจะไปฉีดกันนะคะ ที่โรงพยาบาลเมดพาร์ค เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพยาบาลค่ะ ตอนนี้ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ คนค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวไปฉีดก่อน อ้วนทำอะไรอ่ะ มาเราช่วย ช่วยเอง ช่วยเอง ทำไมอ่ะ มีอะไรเราก็ต้องช่วยกันสิ
ไม่เป็นไรไม่ตอบไม่ตอบ
<laughs> อ้วนไปยิงเขาทำไมอ่ะ ใส่แย่ จบวันแล้วค่ะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตได้น้อยมาก เพราะว่าไปฉีดวัคซีนแล้วเราก็ต้อง พักผ่อนให้มากกว่า ปกติ ปกติเราจะทำอะไรได้เยอะกว่านี้มากเลยค่ะ แต่วันนี้ให้ดูวิวสวยๆ แล้วก็เราขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ รู้สึกว่าไข้จะขึ้นแล้วค่ะ บ๊ายบาย